สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 16 มิถุนาเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง จากลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ อุเยอะเยปะชดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยนะคะ มาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอาทิตย์โชคจะได้จากเลขที่บ้าน บ้านที่ท่านอยู่ บ้านที่ท่านนอน บ้านเจ้านาย ออฟฟิศ อะไรก็ตามที่ท่านอยู่เลขรถ รถใหม่ป้ายแดง บางท่านซื้อรถใหม่ป้ายแดงมา บางท่านซื้อรถเก่ามา แต่ไปเปลี่ยนป้ายข้ามจังหวัดหรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่มีรถใหม่ รถของท่านที่มีอยู่นะคะ เพื่อนมาหาหรือพารถมาโชว์ มาอวดซื้อเลขรถ ถ้าไม่ได้ไปไหนเลย ดูข่าวออกทีวี ออกช่อง YouTube จะให้โชคนะคะ เลขนั้นมี 1 มี 7 มี 9 3 ตัวมา 1 ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคจะได้จากผู้หญิงท้อง ผู้หญิงขาวอวบนะคะ ท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านซื้อมาใหม่ ถ้าไม่มีใหม่หรือเบอร์เก่าก็ได้เช่นกัน บางท่านมี2เบอร์3เบอร์เบอร์ไหนออกแล้วก็ตัดไป เบอร์ไหนยังไม่ออกก็มาจับเป็นคู่คู่ หรือมีเพื่อนโทรมาบอกเลขเด่นเลขดีเลขดัง แต่ก็อย่าลืมเลขของตัวเอง เลขนั้นนะคะ มี2 มี 1 มี 4 3 ตัวมา 1 ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคาร โชคนั้นจะได้จากอายุคุณแม่พอสอเกิดคุณแม่ คุณแม่อยู่ขอเลขจากคุณแม่นะคะ เลขใกล้ตัว แม่น้าได้แม่เลี้ยงได้ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงได้ ถ้าแม่เสียชีวิตก็ซื้ออายุคุณแม่ตอนที่ท่านเสีย เจ้าที่บ้านให้โชค เลขที่บ้านให้โชค เจ้าที่บ้านหมายถึงคุณจุดธูปสั้นธูปยาว บ้านเลขที่ให้โชคเช่นกัน เลขนั้นมี3มี9มี2สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไร พุธกลางวันโชคจะได้บัตรคิวจอดรถ บัตรคิวไปโรงพยาบาล บัตรคิวเวลาท่านไปจองคิวหรือไปต่อคิวนั่นแหละเขาเรียกว่าบัตรคิว แล้วก็ท้ายบัตรประชาชนบัตร ATM เลขที่บ้านให้โชค เจ้าที่บ้านให้โชค จุดธูปสั้นเป็นตัวเลข จุดธูปยาวเป็นตัวโค้งตัวงอได้หมดนะคะ เลขนั้นมี2มี1มี6 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากพระราหูพระราหูค้นทรัพย์ท่านไปไหว้พระราหูเสี่ยงเซียมซีหรือเสี่ยงตัวเลขก็ได้เช่นกันนะคะและซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อเสื้อผ้าเป็นตัวเลขเป็น number ได้หมดนะรองเท้ามันก็ต้องมี number ใช่ไหมกระเป๋าก็ต้องมี number มีราคาของชิ้นใหญ่ตู้เย็นทีวีอะไรก็ตามนะมันมีตัวเลขอยู่จะได้โชคจากซื้อของเข้าบ้านเลขนั้นมี1มี5มี3 3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพฤหัสโชคจะได้จากงานศพท่านไปงานขาวดำเพื่อนบ้านหรือเพื่อนหรือใครก็ตามนะคะก็คืออายุแล้วก็ฝาโลงถ้าไปเยี่ยมใครป่วยที่โรงพยาบาลเลขห้องไปเยี่ยมคนป่วยที่บ้านคือเลขบ้านนะคะอย่าลืมนะงานศพนะงานขาวดำแล้วก็อายุตัวเองพศเกิดอายุแฟนพศเกิดเช่นกันถ้าไม่มีแฟนใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านเดียวกับคุณนะเขาจะให้โชคเลขนั้นมี1มี3มี6 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์โชคจะได้จากผู้หญิงตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆหรือผู้หญิงท้องผู้หญิงเข่าอวบให้โชคท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ยังไม่ออกหรือออกแล้วก็จัดเป็นคู่ๆเพราะบางท่านมีหลายเบอร์บางท่านมีเบอร์เดียวนะคะแล้วก็อายุพ่อพศเกิดพ่อถ้าพ่ออยู่ขอโชคจากพ่อเจ้านายได้ลุงได้ถ้าพ่อเสียแล้วอายุฝาโรงนะคะเลขนั้นมี2มี4มี6 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากเด็กจากเด็กน้อยที่กำลังเล่นโทรศัพท์กำลังพูดคุยกำลังหัดเดินเขียน0ถึง9ใส่ภาชนะให้เด็กจับมาถ้าไม่มีเด็กถ้าท่านเลี้ยงกุมารท่านก็จับมาติ้งต่างว่าขอกุมารให้แม่จับเลขที่มันโอเคที่มันใช่งวดนี้แล้วก็อายุพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะสำหรับวันเสาร์นะถ้าคุณพ่อไม่อยู่อายุฝาโรงตอนที่ท่านเสียถ้าคุณพ่ออยู่อายุของเขาแล้วพศเกิดเจ้านายได้ลุงได้พ่อน้าได้เช่นกันนะคะเลขนั้นมี0มี4มี8 3ตัวมา1ตัวนะคะเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะข้างบนเด่น6เด่น7รอง4ดับ0ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะคะ ข้างล่างเด่น1เด่น5รอง8ดับ0ชนเด่นดับ0บนล่างเลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณมากที่ติดตามอาจารย์ศรีและแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะขอบคุณที่ 300ถามได้ทุกเรื่อง 99 2 คำถาม 49 1 คำถาม ขอบคุณที่ไปติดตามอาจารย์ในเพจเลขเด่นดวงดี ขอบคุณที่เข้าไปในกลุ่มปิดไปเป็นเพื่อนอาจารย์ที่ใน Facebook วันนี้วันที่ 16 มิถุนาขอให้ทุกท่านโชคดีรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ รักทุกท่านนะคะ